เขาคือความหวังของบราซิล ถูกขนานนามว่าเปเล่คนใหม่ พรสวรรค์ระดับพระเจ้า ท่าเลี้ยงที่สะกดโลก แต่วันนี้ชื่อของเขาปรากฏในแฟ้มคดีข่มขืน นี่คือเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากจะเชื่อ โรบินโญ่จากฮีโร่ทีมชาติ สู่ผู้ต้องหาที่โลกหันหลังให้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องราวที่มืดมนที่สุดเรื่องหนึ่งในวงการฟุตบอล เรื่องราวของโรบินโญ่อดีตนักฟุตบอลชาวบราซิล ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รัก เป็นดาวเด่นแห่งยุค ผู้มีพรสวรรค์เหลือล้น และถูกคาดหวังว่าจะก้าวขึ้นสู่การเป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่กลับต้องจบลงด้วยการเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืน และชื่อเสียงที่ถูกทำลายไปตลอดกาล กำเนิดเพชรเม็ดงาม ดาวเตะบราซิลผู้มีพรสวรรค์ โรบินโญ่หรือโรบซอง เดอซูซาเกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม ปี 1984 ที่เมืองเซาเปาโล ประเทศบราซิล เขาเติบโตมาในประเทศที่ฟุตบอลคือชีวิต และพรสวรรค์ของเขาก็เปล่งประกายออกมาตั้งแต่อายุน้อย พรสวรรค์ที่หาตัวจับยาก โรบินโญ่คือ wonderkid แห่งวงการฟุตบอลบราซิล เขาโดดเด่นด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่เหนือชั้น คล่องแคล่วว่องไวราวกับเต้นแซมบ้าไปกับลูกบอล การเลี้ยงบอลหลบผู้เล่นคู่ต่อสู้หลายคนพร้อมๆกัน คือเครื่องหมายการค้าของเขา จนได้รับฉายาว่าเปเล่คนใหม่ ซึ่งเป็นคำยกย่องสูงสุดสำหรับนักฟุตบอลบราซิล แจ้งเกิดกับซานโตส เขาเริ่มต้นอาชีพกับสโมสรซานโตส สโมสรเก่าของเปเล่ และไม่นานก็กลายเป็นกำลังสำคัญ พาทีมคว้าแชมป์บราซิลิโรซีรีอาได้สำเร็จในฤดูกาลปี 2002 และ 2004 ในวัยเพียง 18-20 ปี ทำให้ชื่อของเขากระหึ่มไปทั่วโลก และเป็นที่ต้องการตัวของสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปทันที สู่เรอัล มาดริด จุดสูงสุดของความคาดหวัง ในปี 2005 โรบินโญ่ย้ายมาสู่สโมสรในฝันของนักฟุตบอลหลายคน นั่นคือเรอัล มาดริด ด้วยค่าตัวราว 25 ล้านยูโร การย้ายครั้งนี้เป็นการตอกย้ำสถานะของเขาในฐานะซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ที่มาดริด เขายังคงแสดงทักษะอันแพรวๆให้เห็นเป็นครั้งคราว และเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์ลาลีกาได้2สมัย แต่เขาก็ไม่สามารถก้าวขึ้นไปเป็นแกนหลักที่แท้จริง ได้อย่างที่หลายคนคาดหวังนัก เนื่องจากอาการบาดเจ็บและพฤติกรรมนอกสนามบางอย่างเริ่มส่งผลกระทบ จากมาดริดสู่แมนซิตี้และเอซีมิลาน ชีวิตที่ผันผวน ในปี 2008 โรบินโญ่สร้างความตกตะลึงด้วยการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเพิ่งได้รับการเทคโอเวอร์จากกลุ่มทุนอาบูดาบี และเขากลายเป็นสตาร์คนแรกของโปรเจกต์ใหญ่ หลังจากนั้นในปี 2010 เขาย้ายไปร่วมทีม AC มิลาน ซึ่งที่นี่เองที่เขาได้สัมผัสกับความสำเร็จสูงสุดในยุโรป ด้วยการคว้าแชมป์เซเรียอาในฤดูกาล 2010-2011 และยังคงแสดงพรสวรรค์ให้เห็นเป็นครั้งคราว ในห้วงเวลานี้โรบินโญ่คือพระเอกของวงการฟุตบอลบราซิล เป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียง โด่งดัง มีฐานะร่ำรวย และเป็นที่รักของแฟนบอลมากมาย แต่ในขณะเดียวกัน ปัญหาด้านพฤติกรรมและการใช้ชีวิตที่ผันผวน ก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ และรอวันที่จะระเบิดออกมา
ดิ่งลงเหว ชีวิตนอกสนามที่เริ่มควบคุมไม่ได้ และคดีที่พลิกผัน ในขณะที่โรบินโญ่ยังคงวนเวียนอยู่ในลีกยุโรป สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือ ชีวิตนอกสนามของเขาที่เริ่มส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และเส้นทางอาชีพอย่างรุนแรง พฤติกรรมที่ไร้วินัย แม้จะยังคงมีทักษะ แต่โรบินโญ่มักจะถูกวิจารณ์เรื่องความไม่สม่ำเสมอ และวินัยในการฝึกซ้อม เขาไม่ใช่นักเตะที่ทุ่มเทกับการฝึกซ้อมเท่าที่ควร และมักจะใช้ชีวิตนอกสนามที่เต็มไปด้วยปาร์ตี้และสีสัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อยๆ บั่นทอนสภาพร่างกายและฟอร์มการเล่นของเขา การย้ายกลับบราซิล สัญญาณของการโรยรา หลังจากช่วงเวลาในยุโรปที่แม้จะประสบความสำเร็จบ้าง แต่ก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งซูเปอร์สตาร์ตัวหลักได้อย่างมั่นคง โรบินโญ่ก็ตัดสินใจย้ายกลับไปเล่นในบราซิลกับสโมสรเก่าอย่างซานโตสและแอตเลติโกมิเนโรในช่วงกลางยุค 2015S นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าอาชีพของเขาในลีกสูงสุดยุโรปกำลังสิ้นสุดลง จุดพลิกผันที่มืดมิดที่สุด คดีข่มขืนในอิตาลี 2013 และแล้วก็มาถึงเหตุการณ์ที่พลิกชีวิตของโรบินโญ่จากพระเอก สู่อาชญากรและทำลายมรดกทั้งหมดที่เขาสร้างมา ต้นตอของคดี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนวันที่ 22 มกราคม 2013 ในขณะที่โรบินโญ่ยังคงค้าแข้งอยู่กับเอซีมิลาน เขาและเพื่อนอีก 5 คนถูกกล่าวหาว่าร่วมกันข่มขืนหญิงสาวชาวอัลบาเนียวัย 23 ปี ในไนท์คลับแห่งหนึ่งในเมืองมิลาน การสอบสวนที่ยาวนาน คดีนี้กินเวลานานหลายปีในการสอบสวน โรบินโญ่และทนายความของเขาพยายามปฏิเสธข้อกล่าวหามาโดยตลอด โดยอ้างว่าการกระทำทั้งหมดเป็นการยินยอมพร้อมใจของทั้งสองฝ่าย คำตัดสินของศาลชั้นต้นในปี 2017 ศาลอิตาลีได้ตัดสินให้โรบินโญ่และเพื่อนของเขามีความผิดจริงในข้อหาร่วมกันข่มขืน และตัดสินจำคุกโรบินโญ่เป็นเวลา 9 ปี การอุทธรณ์และคำตัดสินยืนยันในปี 2020 โรบินโญ่ไม่ยอมรับคำตัดสินและยื่นอุทธรณ์ แต่ในปี 2020 ศาลอุทธรณ์ในอิตาลีก็ยืนยันคำตัดสินเดิมให้จำคุก 9 ปี การยื่นฎีกาและคำตัดสินขั้นสุดท้ายในปี 2022 ศาลฎีกาสูงสุดของอิตาลีก็ได้ยืนยันคำตัดสินสุดท้ายว่าโรบินโญ่มีความผิดจริง และต้องรับโทษจำคุก 9 ปี นั่นหมายความว่าไม่มีช่องทางทางกฎหมายในอิตาลีเหลือให้เขาต่อสู้คดีอีกต่อไป คดีข่มขืนนี้คือจุดจบของโรบินโญ่ในฐานะฮีโร่ และเป็นจุดเริ่มต้นของความอับอายที่เขาจะแบกรับไปตลอดชีวิต
มรดกที่ถูกทำลาย การหลบหนีความยุติธรรม และจุดจบอันน่าเศร้า หลังจากคำตัดสินสุดท้ายของศาลอิตาลี ชีวิตของโรบินโญ่ก็ถึงจุดสิ้นสุดในฐานะนักฟุตบอลอาชีพที่ได้รับการยอมรับ สถานะผู้ร้ายข้ามแดน เนื่องจากโรบินโญ่เดินทางกลับไปบราซิล และไม่ยอมเดินทางกลับมาอิตาลีเพื่อรับโทษ ทำให้เขาถูกทางการอิตาลีออกหมายจับระหว่างประเทศ และกลายเป็นผู้ร้ายข้ามแดน รัฐธรรมนูญของบราซิลไม่อนุญาตให้ส่งตัวพลเมืองของตนเองไปรับโทษในต่างประเทศ ทำให้โรบินโญ่ยังคงลอยนวลอยู่ในบราซิล แต่เขาก็ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้อีกต่อไป มิฉะนั้นจะถูกจับกุมทันที ความพยายามของทางการอิตาลีในการขอให้โรบินโญ่รับโทษในบราซิลเองตามหลักการยุติธรรมสากลก็ยังไม่สำเร็จ การทำลายชื่อเสียงและอาชีพ คดีข่มขืนนี้ทำลายชื่อเสียงของโรบินโญ่อย่างสิ้นเชิง สโมสรฟุตบอลที่เคยสนใจเขาก็พากันถอนตัวออกไป ไม่มีใครต้องการเซ็นสัญญากับนักฟุตบอลที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีอาชญากรรมร้ายแรง แม้สโมสรซานโตส สโมสรเก่าแก่ของเขาจะเคยพยายามดึงตัวเขากลับมาร่วมทีมอีกครั้งในปี 2020 แต่ก็ต้องยกเลิกสัญญาในเวลาเพียงไม่กี่วัน เนื่องจากกระแสต่อต้านอย่างรุนแรงจากสปอนเซอร์และแฟนบอลที่ไม่ยอมรับการกระทำของเขา จุดจบที่น่าเศร้า โรบินโญ่ผู้ที่เคยเป็นเปเล่คนใหม่ ผู้มีทักษะการเลี้ยงบอลที่น่าทึ่ง และเป็นความภาคภูมิใจของชาติ กลับต้องจบชีวิตในวงการฟุตบอลอย่างน่าอนาถาด้วยคดีอาชญากรรมที่น่ารังเกียจ เขาหายไปจากแสงสปอตไลท์และถูกจดจำในฐานะผู้ที่ทำลายมรดกของตัวเองด้วยความมืดมิด เขาคืออุทาหรณ์ที่สำคัญว่า ไม่ว่าคุณจะมีพรสวรรค์มากแค่ไหน ชื่อเสียงโด่งดังเพียงใด แต่การกระทำที่ผิดกฎหมายและศีลธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีอาชญากรรมร้ายแรง สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมาได้ในพริบตาเดียว บทสรุป
เรื่องราวของโรบินโญ่คือบทเรียนอันแสนเจ็บปวดและมืดมนที่สุดเรื่องหนึ่งในวงการฟุตบอล จากเด็กอัจฉริยะผู้เป็นพระเอกบราซิล ที่มีพรสวรรค์อันน่าทึ่ง และถูกคาดหวังว่าจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด แต่กลับเลือกเส้นทางที่ผิดพลาดด้วยพฤติกรรมนอกสนามที่ไร้การควบคุม และนำไปสู่การกระทำอันเลวร้ายที่พลิกชีวิตเขาจากผู้ที่ได้รับการยกย่อง สู่ผู้ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากร และสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมา